ฮัลโหล ฮัลโหล สบายดี สบายดี โอ้โห ว่าไง ทำอะไรอยู่ ขอเวลาสักพักหน่อยได้ไหม ขอเวลาทักทายหน่อยได้ไหม เจ้าที่มังกรโคโมโด สายพันธุ์มังกรโคโมโด เจ้าที่สวนลุมพินีประเทศไทย ว่าไง อย่าเพิ่งเอาหางมาพาดกันเด้อ อะไรจะขึ้นต้นไม้เหรอ จะปีนต้นไม้เหรอ ตัวเงินตัวทองประเทศไทย อุ้ย เปิดน้ำแล้วตรงนู้นก่อน มันขู่ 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 อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้ มีสองตัว มีตัวหนึ่งนอนอยู่ตรงนู้นเลย ว่าไง ถ้าอยู่ทางประเทศผมเนี่ย ก้อย ทำก้อย ทำลาบ อ่อมแกงเนี่ย โห อร่อยมากๆนะเนี่ย อ่อมแกงใส่ใบชะพลูเนี่ย โห สุดยอดเลยนะเนี่ย ใบอีเลิศเนี่ย เนาะ อ่อมแกง อร่อยมากๆเนี่ย แต่อยู่ประเทศไทยเขาเจ้าอนุรักษ์ไว้ บ่ได้ให้ทำลายเนาะ แค่มาให้ดู มาถ่ายรูป ว่าไง จะพาดแล้วเหรอ ปุ๊บ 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 พาดมา เร็ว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  ว่าไงครับ อยู่นิ่งๆ แล้วขู่นะเนี่ย มันขู่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้ เขยไทขอจบคลิปแค่นี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ